สวัสดีครับชาวRibbeeผมเอสลั่นทุ่งจะมาขอท้าคุณอ๋อในศึก อะไรวะ คนอุกกระทะเหล็ก ก่อนอื่นผมขอบอกคุณก่อน ผมถูกล็อกคอมา งานนี้ไปดูเมนูของผมกันครับ คุณจะกินได้แค่ไหนผมไม่รู้แต่ที่ผมจะท้าคุณคือเมนูมาม่าคุณกินได้เยอะกว่าผมไหม6ห่อ ให้เห็นเห็นกันเลยนะครับ ให้เห็นเห็นกันเลยนะครับว่าผมจะกิน6ห่อ ห่อที่1นะครับ ห่อที่2นะครับ นี่น้ำเดือดแล้วนะครับ ห่อที่3นะครับ ห่อที่4นะครับ ห่อที่5นะครับ และห่อสุดท้าย ห่อที่6คราวนี้ก็ขอเวลาปรุงสักแป๊บนะครับ เมื่อได้ที่ก็ปิดแก๊สนะครับ มีรางแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่นะครับ น้ำมันเยอะจังวะ ไปดูกันครับ